สวัสดีพี่น้องนะคะ มานึ่งข้าวเป่าไฟนำกันเด้อจ้า สายแล้วพี่น้องข้าวน้ำก็พันได้หนึ่งอยู่จ้า มานี่ก็ได้เนาะ ขออนุญาตนะคะทุกคน น้ำหมดหนึ่งก็คัดหมดหนึ่งก่อนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นะคะฝนตกแล้วจ้าตอนนี้นะฝนตก ฝนตกฝนตกพี่น้อง เก็บเอ่อกะละมังเก็บหม้อใส่สั้นก่อนเด้อจ้าเพราะว่าล้างเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ นะคะ ล้างแล้วเรียบร้อยก็สิเก็บเข้า ชั้นวางนะคะ ให้มันเป็นที่เป็นทางจักหน่อย แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิม เก็บออกจากหม่องนะพี่น้องก็ใส่เดือนล้างไว้เบิดแล้วนะคะล้างแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะเด้อ นะคะ มาเก็บไว้หม่องพี่ พี่น้องเอ้ย ถ้ามาเสร็จ ฝนตกนะ ฝนมันรั่วหม่องนี้พี่น้อง ฝนมันรั่วมันรั่ว น้ำฝนย้อยลงมาพี่น้องเอ้ยย้อยลงมา ไปทางเทิงพุ่น ต้องได้เซ็ตทำความสะอาดสักหน่อย เสร็จทำความสะอาดเตาแก๊ส นะคะ เศษอาหารนะจ๊ะเนาะเวลาเราเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ สิลงไปในอันมองอัน เตาแก๊สนะพี่น้องเป็นคราบเนาะ เลยสิเซ็ตจักหน่อย นี่ เซ็ตจักหน่อยก่อน วันนี้ก็สิมาคัดอัน หม้อนึ่ง อ่ะ คัดหม้อนึ่งจักหน่อย หม้อนึ่งเฮามัน คล้ายกับว่าเขานึ่งผักขมแล้วน้ำผักขมมันขังพี่น้อง เอากะสิคัดออกหน่อย ล้างหม้อนึ่งนะคะ ล้างหม้อของเรา แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมทุกประการ อันนี้ก็เข้ามาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ มาถ้วยเดียวหนึ่งถ้วยเดียวก็พอ นะคะ หนึ่งถ้วยเดียวก็พอ ตั้งหม้อหนึ่งไปเลยจ้า เอาข้าวลงแล้วนะคะทุกคน นี่ นี่ลงใส่หม้อ ฝนตกลิ้นแยะแยะแยะอยู่ตอนนี้ ฝนตกลิ้นทุกคนฝนตกลิ้น อืม ตกลิ้นแห้ง ก่อนหน้านี้ก็ตกแห้งเลยเดี๋ยวนี้นะลิ้นพอน บ่แห้งปานใด ลิ้นพอหนาวหนาวพี่น้อง ลิ้นพอหนาวหนาว เอาถ้วยน้อยไว้นะจ๊ะ เอาถ้วยน้อยไว้ก่อน บ่ได้ท้องนะจ๊ะอ้วน ลางคนมาถามโอ้ เจ้ามีน้องบ่อ้วนพี่น้องอ้วนนะคะช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะจ๊ะเนาะ น้ำหนักขึ้นแล้วอ้วนทรงอ้วน ทรงอ้วนนะมีหน้าท้องนะทุกคน ลงพุง ลงพุงพี่น้องจ๋าว่าสิลดหุ่นจักสิไปจังใดพี่น้อง จักสิ จักสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อละเว้นว่าสิลดเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายก็ได้ อ่ะได้นิดๆหน่อยๆนะทุกคนก็ต้องควบคุมอาหารนำนั่นแหละพูดถึงยามมื้อแลงก็สิบ่กินข้าวเนาะจ้ะคุณนะพี่น้อง นะ หกสิบนะคะทุกคน คุณนะแขน แขนก็เป็นกับเป็นมัดๆเลยทุกคนค่ะอืม กล้ามเป็นมัดๆเลย อ่ะขอโทษนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเลือนเอานี่ก่อน จะมากวาด ทำความสะอาดนิดนึงนะคะในห้องครัวของเรา นะคะทุกคนค่ะอืม ก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะคะทุกคนมันเป็นแค่เศษกับข้าวกับน้ำเท่านิดๆหน่อยๆเพราะว่าสาวเดือนกวดไปแล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้เนาะ อันนี้เอามากวดอีกสักหน่อยนึงนะคะทุกคนโบลายพี่น้องโบลาย เพราะเขากวดสมือนะคะทุกคนกวดแล้วก็ถูนะคะ มือสองมือที่แล้วนะถูไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อถูไปแล้ว งวดนี้บ่ถูมากวดซื่อๆนะคะกวดซื่อๆ เรียบร้อยที่นี่ก็สิมาคัดอ่าง คัดอ่างจักหน่อยก่อน ทำความสะอาดอ่าง อ่างหมองนี้น้ำนะทุกคนนะ เป็นฝุ่นจักหน่อย เรียบร้อยเอาฟาร์มเอามวยปิดอันหวดเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน งานบ้านงานเรือนของเรา เข้าหนึ่งบลายทุกคนหนึ่งหน่อยๆมาเนี่ย หนึ่งบลาย นะคะ อ่า ฝนก็ตกลิ้นแยะแยะ เอาไปที่สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้นะคะพบพอกับสาวเดือนในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะ สวัสดีจ้า